กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรา ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับทางแสงเทียนนำทางยกมา 2 ชนิดเหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ชนิดละ 50 สตางค์1เหรียญและชนิดละ 1 บาท 2 เหรียญนะครับที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลครับ ซึ่ง เหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับกำลังเป็นที่ น่าจับตามองของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะว่าจะมี ราคาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆนะครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกครับเป็นเหรียญ 50 สตางค์นะครับ ปีพุทธศักราช 2545 นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับมียอดผลิตออกมาที่ จะถือว่าเยอะก็เยอะนะครับ จะถือว่าน้อยก็น้อยนะครับ ประมาณ หลัก ร้อย กว่าเหรียญนิดๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราคานะครับ เราก็ควรจะมารู้จักข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับ ชนิดอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 50 สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.4 กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ส่วนด้านบนครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ด้านล่างสุดครับ ใต้ฐานพระธาตุนะครับ สำหรับเหรียญ 50 สตางค์นะครับ รุ่นปีพศ 2545 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 102 ล้านนะครับ 804,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าเยอะก็เยอะครับ ถือว่าน้อยก็น้อย จึงเป็นอีก เหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่า มีข่าวออกมานะครับจากกลุ่มนักสะสมนะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่ละเหรียญนี้นะครับ น่าจะมีราคาที่พุ่งสูงขึ้นอีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากมีการเรียกเก็บคืนเหรียญกษาปณ์ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้นั่นเองนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญชนิด 1 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2531 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ราคาที่ประเมินไว้นั้นนะก็ไม่ธรรมดาเลยเหมือนกันนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโบนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ ส่วน ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพศ 2531 นะครับ ถัดลงมานั้นครับก็จะเป็นเลข บอกราคาครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ติดกับ ด้านหลังนะครับ ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2531 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 391 ล้านนะครับ 442,000 เหรียญ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญปีพศนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากเหตุผลที่อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ ว่ามีการเรียกเก็บคืนเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ไปเปลี่ยนจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ และเราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทเหมือนกันนะครับ ปีพศ 2541 นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้ครับมียอดผลิตออกมาที่ น้อยกว่าปีพศ 2531 นะครับจึง เราก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับ เราก็ควรจะมารู้จัก ข้อมูลของเหรียญนั้นกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิกเกิล ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมี พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2541 นะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลขบอกราคาดูมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท อยู่ปิดท้ายตัวเลขนะครับสำหรับ เหรียญ1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2541 นี้มียอดผลิตอยู่ที่ 176 ล้านนะครับ 932,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่น้อยกว่าปีพศ 2531 นั้น ประมาณ 1 เท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับ มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเอง แล้วก็มีการคาดการณ์กันต่างๆ นานานะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 แทบจะทุกพศนะครับ ราคานั้นอาจจะพุ่งสูงขึ้นไป อีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2541 นี้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ